บทเรียนจากการตอบผิดในแบบทดสอบชีวิตจริง สวัสดีครับทุกคน คุณเคยรู้สึกผิดพลาดในชีวิต จนอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขใหม่บ้างไหมครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาเปิดใจ แล้วก็รับบทเรียนจากการตอบผิดในข้อสอบชีวิต ที่จะทำให้คุณเห็นถึงคุณค่าของความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นครับ ผมมี ห้า บทเรียนล้ำค่าที่จะมาแนะนำคุณจากการที่เราตอบผิดในชีวิตครับ หนึ่ง ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุดนะครับ ลองเปิดใจแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่ไม่เป็นไปตามแผนดูนะครับ สอง ความยืดหยุ่นคือทักษะสำคัญ พยายามปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดบ้างนะครับ สาม ความกล้าหาญเกิดจากการกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว ยิ่งกล้าลองเราจะยิ่งเติบโตครับ สี่ ไม่มีความล้มเหลวถาวรครับ ทุกอย่างมันคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครับ ห้า ความสำเร็จวัดจากการลุกขึ้นสู้ เปลี่ยนมุมมองนะครับ เปลี่ยนมุมมองของจำนวนครั้งที่ล้มมามองว่านี่คือจำนวนครั้งที่เราไม่ยอมแพ้ต่างหากครับ ผมอยากให้ทุกคนลองมาแบ่งปันกันนะครับว่าคุณเคยผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต แล้วได้บทเรียนอะไรที่ล้ำค่าบ้างครับ การผิดพลาดนั้นมันเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างไรบ้าง มาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์นะครับ จำเอาไว้นะครับว่าในข้อสอบชีวิตไม่มีการตอบผิดครับ มีแต่การเรียนรู้แล้วก็เติบโต ทุกความผิดพลาดคือโอกาสในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับ อี พี นี้คุณได้เรียนรู้ที่จะมองความผิดพลาดในมุมใหม่ ที่จะทำให้คุณกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นพลัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์ Life Exam บททดสอบชีวิตที่ไม่มีเฉลยมาตลอด หวังว่าคุณจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้นี้ไปใช้กับการสอบชีวิตให้ผ่านฉลุยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไป ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ กับวิธีสร้างตัวเลือกใหม่ในข้อสอบชีวิตครับ